เอาโทรศัพท์มา โนม ทำไมชอบพูดว่าตัวเองโง่โง่อยู่ เห็นตั้งนานแล้วเห็นพูดอยู่เรื่อยเลยอะ ทำไมชอบพูดคำนี้เขาไม่ให้พูดคำนี้กับตัวเอง
ทำไมล่ะแม่
อ้าว ใครเขาให้ว่าตัวเองล่ะแล้วก็มันไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดหรอก เพียงแต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้กับรู้เท่านั้นเอง ยังเรียนไม่บรรลุก็เท่านั้นเอง อย่าโทษตัวเองสิ มันได้ยินแล้วมัน หรือว่าเจนนี้ชอบพูดแบบนี้ อย่าให้ได้ยินอีกนะ อย่าให้ได้ยินออกจากปากอีกนะ มันต้องพัฒนาไปข้างหน้าสิ ไม่ได้ย้ำคิดย้ำทำอยู่กับที่ พุทโธธัมโมสังโฆ ไม่ว่าจะทำอะไรเจออะไรเหตุการณ์อะไรก็ปรับใจให้ไว แล้วก็ทำให้ใจมีความสุข ในเดี๋ยวนั้นเลยต้องทำให้ได้ แล้วลุกขึ้นให้ไว อย่าเสียเวลา ในการที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ฝากไว้ให้คิดจุมตรีบุยบุย เอาโทรศัพท์มา
ย่อตัวอีกนะโอเค นิ่ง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 พร้อม ไป
ฝากไว้ให้คิด จบ
จุมตรีบุยบุยดิ เอาใหม่
จุมตรีบุยบุย
เอาใหม่ and เดี๋ยว โอ้ย พร้อม and action
ฝากไว้ให้
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวอ้าวพร้อมไป
ฝากไว้ให้คิดจุมตรีบุยบุย
เดี๋ยวเอาใหม่มัน แม่อย่าขยับดิ
อ้าวก็เมื่อยอ่ะ
ลงมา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  พร้อม
ฝากไว้
เดี๋ยวพร้อมมันยังต้องรอ action ดิ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ้าว and action ไป
ฝากไว้ให้คิดจุมตรีบุยบุย
คืออะไรแล้วทำไมช่องนู้นไม่ได้ขี้เกียจเอี้ยวตัว
ก็เอ็นลงมาแล้วอ่ะ
โอ้ย เอาไป จบเตร
อ้าว อันนี้เข้าไม่ได้อีก